มันขึ้นไปปุ๊บตั้งลำเลย แบบนี้ก็ขึ้นแล้วก็นิ่งแบบนี้ ก็เอาอันนี้ลงฝั่งนี้ลงหน่อย อากาศมันจะมาชนตรงนี้แล้วก็มันก็จะตั้งลำถ้าเครื่องของเราเบาแบบนี้ ก็เติมดินน้ำมัน หรือไม่ก็หักตัวลงบ้าง หักอันนี้ได้อีก อันนี้ถ้ากดด้านหลังก็จะยิ่งทำให้เครื่องหนักได้ กดตรงนี้ได้ หักไม้ลงได้ เติมดินน้ำมันได้นะคะ แล้วก็ ปีกนี้ไปขัดให้บางอีกนิดนึงก็ได้อีก ตอนจะติดลำเช็คไม้ให้ดีว่าไม้เราโค้งทางไหน ไม้ต้องเด้งขึ้น แต่ที่ดีที่สุดก็คือไม่ควรให้เด้งก็คือให้ไม้ตรงที่สุด แต่ที่ห้ามจริงๆก็คือไม้คว่ำไม้คว่ำแบบนี้ห้ามทำหนูต้องหาวิธีเอาไม้ไปกลิ้งบนโต๊ะอยู่ แล้วก็ค่อยติดปีกค่อยติดหางว่าหางอยู่ทางไหนนะคะ มันสำคัญตั้งแต่ตอนแปะอยู่แล้วหนูลองดูไม้นี่มันเลี้ยวเห็นไหมไม้มันเลี้ยวทางนี้ แต่หางเราบิดให้เลี้ยวทางนี้ เนี่ยหางเอาเลยลองดูไม้ใช่ไหม
อ๋อ เออมันเลี้ยวอย่างนี้แต่เราบิดทางนี้
หางถูแบบนี้แปลว่าเลี้ยวทางนี้
ใช่
มันย้อนแย้งกันมันแข่งกันทีนี้
มันอ๋อเออ
มันจะแบบกูจะไปทางไหนดีวะ มันทะเลาะกันเอง
ตัวมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าไอหางเสือมันให้ไปทางนู้นเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม้ถ้าเล็กกว่านี้ลงอีกหน่อยก็ได้
อืม
อันนี้นะ แต่ไม่ต้องเล็กมากคือมันเล็กมากเป็นอันนู้นต่อ
อืม
ได้แล้วแค่นี้
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ดัดไปทางนู้นหน่อย
เออ
ไหนๆก็พลาดไปแล้ว
เออสมมติว่าถ้าเราเลือกไม้ไม่ได้แล้วเออ
เราก็ดัด ใช่เด็กนานาก็เหมือนกันบางทีมันแก้ไม่ได้แล้วเราลืมเช็คไม้ก็ดัดไม้เอาตอนนี้แหละแต่ค่อยๆนะกลัวไม้หักก็เสียเลยอ่ะ
เออ อืม อืม ดัด เออใช่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ